ที่จังหวัดนครปฐม สาวท่าตำหนักสวมชุดสีฟ้ารำแก้บนหลวงพ่อสมหวังหลังถูกหวยสามตัวตรงรับทรัพย์หกหลัก ที่อำเภอนครชัยศรีผู้สื่อข่าวรายงานว่าคุณทับทิม อาวาสพรหมหรือคุณนุ้ยอายุสามสิบเก้าปีเป็นรักษาความปลอดภัยทหารผ่านศึก มารำแก้บนถวายหลวงพ่อสมหวังหลังถูกหวยสามตัวตรงรับทรัพย์จำนวนหกหลักในวันนี้ ที่วัดกลางบางพระได้มีประชาชนทั่วสารทิศเข้ามากราบไหว้ขอพรจากรูปปั้นองค์ใหญ่หลวงพ่อสมหวังจำนวนมากมายมากราบไหว้ขอพรบนบานขอให้สมความปรารถนาสมหวังที่คาดหวังเอาไว้คุณทับทิม อาวาสพรหมอายุสามสิบเก้าปีเข้ามาติดต่อที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์วัดกลางบางพระว่าวันนี้จะมารำแก้บนต่อหน้ารูปปั้นหลวงพ่อสมหวังวัดกลางบางพระ สวมชุดสีฟ้ารำแก้บนหลังถูกหวยสามตัวตรงรับทรัพย์จำนวนหกหลักตนเองทำงานเป็นรักษาความปลอดภัยทหารผ่านศึกจากนั้นได้มาจุดธูปบอกกล่าวต่อหน้ารูปปั้นหลวงพ่อสมหวังกราบเพื่อความเป็นสิริมงคลกับตนเองและครอบครัวของตนอีกด้วยค่ะต่อมาได้จุดประทัด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นัดและต้องรอลุ้นเลขหางประทัดรวยทรัพย์ ศูนย์หนึ่งเจ็ด และ สองหนึ่ง เพื่อนำเลขดังกล่าวมาเสี่ยงโชคหวังรับโชคใหญ่อีกครั้งซึ่งบรรยากาศที่วัดกลางบางพระ ที่มีประชาชนทั่วสารทิศหลั่งไหลเข้ามาที่วัดกลางบางพระอย่างต่อเนื่องหวังมากราบไหว้ขอพรให้ได้โชคลาภหน้าที่การงานและประสบความสำเร็จสมความปรารถนา ดังใจที่คาดหวังเอาไว้ในครั้งนี้ค่ะ News24 สถานีประชาชน ปณิทัศน์มามีสุข นางสาวปณิดามามีสุข ภาพข่าว พลดาสุวรรณรายงาน